ได้ ผ้าใบมานะครับ ก็จะมาลอง เอ่อ กางดูนะครับ
พร้อมไป
ขนาด หกคูณเจ็ดเมตรสามสิบนะครับ โอ้ราคา หกพัน บาทนะครับ นี่ก็
เย้
เจ้าของเขาซื้อมาให้นะครับ เวลาช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับ
เย้
เดี๋ยวก็จะทดลองดูนะครับว่า เฮ้ยมันมีมีเลี่ยมตรงไหนหรือเปล่า
พอพอพอ
ผิดทางแล้ว
ทางอย่างไอ้ตัวดึงออกเนี่ย
พ่อบอกจะคุ้มถึงนี่เลยนะ
เออมันยังว่าเฟส
อ๋อ
เฮ้ย
นี่เป็นผ้า โอ้โหก็ไม่ทราบนะครับ
มึงต้องดึงนั่นอีก
ตอนนี้เจ้าของ ก็ซื้อมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองนะครับ เป็น จินตนาผ้าใบอินเตอร์ เทรดนะครับ
คุณยันตูดมึงอะหลงอะ
เออ โอ้ของใหม่นี่เพิ่งแกะกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวจะทดลองดูนะครับ
เอามึงช่วยมันดึงหัวนึงกันนะ
ฮะ
ช่วยมันดึงหัวนึงกันนะ มันต้องดึงไปเท่ากันดึงอีก
เฮ้ยแบบนี้ก็กางง่ายดี
ดึงไป ลงไปดึง ลงไปดึงงุ้ม
เดี๋ยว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  โอ้นี่ซ้อมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อฝนตกเราจะได้ ทำถูกวิธีนะครับ โอ้มี สะท้อนแสงด้วย
มึงจะดึงยังไงที่มึงดึงด้วยอ่ะ มึงดึงเฉียงออกไปหน่อยดิ
นี่แค่นี้ก็พอแล้ว เนี่ย
แต่มึงต้องดึงดึงเฉียงดึงมึงยังจะขาดเลยล่ะ มึงต้องดึงออกเฉียงมึงพุ่นดิ มึงดึงตรงไม่ได้หรอกดึงมึงดึง เฉียงไป
เกี่ยวไหมไง
ดึงเฉียงแบบปีกอะเห็นกากออกอะมึงเข้าใจบ่ เห็นมึงเฉียงกากออกอะ เออ นั่นแหละดึงนั่นแหละถึงไป
พอพอพอ
เย้
พอ
โอ้ฝืนมันใหญ่เนี่ย
ใหญ่
ใหญ่ไป แต่พ่อเขาบอกว่าให้อีตรงข้างหน้า
เหลือไว้
เออไม่ต้องเหลือให้มันเสมอนี่พอดี
เนี่ยเสมอขอบเนี่ยพอดีเนี่ย
เออเขาให้มัดก็ติดก็นี่ นี่ มันจะเก็บได้บ่ล่ะเดี๋ยว
ดึงปีกจังดึง
บางทีแหละก็หมาก็บ่ไหวอยู่แล้ว แต่ว่าลมมันจะตี ไปจะลมจะตี จินตนาผ้าใบ อินเตอร์เทรดดิ้ง พับไว้อย่างถึงได้ป่ะล่ะ พับเป็นป่ะ
ครับตึงอ่ะ
เออ
ได้
กองไว้อย่างถึงนะ
เออเวลานั้นเขากล่าวว่าไปแค่ไหนมัน จะเหลือแค่นี้ตอนนี้เขาห้อยเชือกไว้ก่อนประกาศว่า
เชือกข้างหน้าปล่อยไม่ได้ปะวะ ปล่อยเชือกข้างหน้าไม่รู้ของเรา มึงก็เกาะเหล็กวะนะเกาะอะไรเกาะเหล็กไว้ดิ
ไหนล่ะ
เอาเนี่ย
หาดูไม่ได้ก่อนนะ ฮะ
เนี่ย เห็นป่ะ
ว่าสวยว่าสวยไม่สวยไม่สวยเอาลองดูหาวิธี
มันก็บอกว่ามันก็ไปแล้วไอ้เหี้ยเอาให้เก็บง่ายนั่นง่ายเขาอะ แค่ให้เขาเก็บง่ายๆพอแล้ว เนี่ยมันเกาะไม่ได้เนี่ยเพื่อนมันยาวเนี่ย
เออยาวก็แก้ตรงนั้นได้ ไอ้ โจ๊กก็ไม่เกาะเขาให้เกาะก็ไม่เกาะอุ้ง ทางนี้มันดึงลงมาทางนี้ได้อีก เดี๋ยวลอง ดูวิธีเก็บ หรือมันต้องหาไม้ตลอดที่ว่างั้นนะ
เอาไปเอาไปด้วย
เอาไปด้วย ไปไว้ตรงไหนนะหรือจะทำที่เก็บไว้ ข้างๆรถ
ใต้ท้อง
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงทางนี้ยังไม่พ้น
ผมก็ช่วย ผมว่าตัวดึงให้มันเว้ย
ถ่ายรูปอยู่
เนี่ยจบแล้ว
เอ้ยจบแล้วพุ่นวะ
เดี๋ยวโอ้เลยนะ
ดึงเลย
เออ เออ หมาปะล่ะ กูเดินดึงไม่ไหวไอ้เหี้ย
ดึงดึงไกลๆดิดึงออกปีกเหมือนบักสันว่า
เอาเอา
ดึงออกอะดึงออกจากตัวรถอะ
มันดึงแล้วตัวรถเลยนะ
เออ
เอ๊ะ รถเป็นเว้ย
แล้วกูบอกให้ดึงออก
ก็ดึงเนี่ย
<laughs>
ออกปีกออกปีกก็บอก
อ่ะอ่ะดูวิธีการพับเก็บของทีมงานครับ ผู้ไม่มีประสบการณ์
บอกดึงออกปีกจังสิดึงก็ตัวรถ
เออ
ดึง
เอาไงต่อ เอาข้างหลังไง
กูอยู่ผัดฉันแล้วก็ดีเลยเหี้ย มาแล้วจ๊อบ
<laughs> ดึงห่างตัวรถไว้
มันมาออกจากทางรถเลยอ่ะ ทักยังรถอ่ะ
แต่เปียกฝนเปียกอีกก็จะดึงมาเอาละกูแทงกูวิ่งแค่ไหน พับไปบ้างกันนะ
เดี๋ยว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 
ต้องเอาไม้ไผ่ไปติดไปน้ำที่ทางสั้นนะต้องหาวิธีเก็บไม้ไผ่ในรถ เดี๋ยวเราก็จะพับไว้บนรถแบบนี้เลยนะครับเผื่อฝนตก ก็กางได้เลยนะครับ ทดลองเรียบร้อยนะครับคุณผ้า ตอนนี้ก็จะมีออกงานเกี่ยวนะครับ ก็เช็ครถเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ให้ถอยยาวไปทางนู้นเลยนะครับ สโลอ่ะต้องใช้สโลนะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้โห เล่นสโลออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมก็ เอารถถอยข้าวตามไปนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามช่องด้วยครับ สวัสดีครับ